พันเอกจักรพงษ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม พร้อมคณะร่วมกับบริษัทเบนซ์อุดรธานี บริษัทอยู่เจริญคอนกรีต หนึ่งเก้าเก้าหก จำกัด และกลุ่มทีแปลงอุดรธานี มอบข้าวสาร หนึ่งพัน กิโลกรัม น้ำดื่ม หนึ่งพัน ขวด ให้กับประชาชนผู้ยากไร้และมีรายได้น้อย บริเวณพื้นที่รอบค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมืองอุดรธานี พื้นที่ตำบลแสงสว่าง ตำบลนาดี อำเภอหนองแสง และพื้นที่ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้วค่ะ ได้จัดชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้าให้บริการทางการแพทย์ บริการผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่มีอาการเจ็บป่วยในพื้นที่ จัดกิจกรรมปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์การมอบทุนการศึกษาตามโครงการพี่ทหารสานฝัน มอบทุนการศึกษาภาษาอังกฤษออนไลน์ คอร์สเรียนภาษาอังกฤษครูณะออนไลน์คอร์สเอนทานให้กับเยาวชนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนหนองแสงวิทยา และโรงเรียนกู่แก้ววิทยาในพื้นที่ตามนโยบายแม่ทัพภาคที่สอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับสุดรอ วันนี้นะครับกรมทหารราบที่สามนะครับได้ทำการเข้าพื้นที่อำเภอกู่แก้วนะครับอำเภอกู่แก้วมา มอบข้าวสารให้กับคุณยายนะครับคุณยาย